ราศีต้องเตือน ระวังเสน่ห์แรงแบบเบรกไม่อยู่ เสน่ห์แรงไม่ใช่เล่น ดวงมีเกณฑ์เนื้อหอมจนรถไฟชนกัน ราศีดวงชะตาในเรื่องความรักดีมากๆ ถ้าใครโสดแบบครองแชมป์แบบโสดนานคานแข็งแรงก็มีโอกาสได้ลงจากคานเก่าแบบไม่คาดฝัน โดยคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่น ได้แก่ ราศีกรกฎผู้ที่เกิดในวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ช่วงนี้ชาวกรกฎจะเนื้อหอมแบบไม่ต้องทาโลชั่น เพราะความรักโดดเด่นมาก หากยังโสดจะมีเกณฑ์มีคนมารักมาชอบ อยากจะใกล้ชิดอยากจะเป็นเจ้าของของชาวราศีกรกฎมากมาย ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดในวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน พื้นฐานดวงเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้ว ไปที่ไหนก็มีคนรักคนชอบ มีเรื่องความรักเข้ามาวนเวียนในชีวิตตลอด เรียกว่าเสน่ห์แรงจัด แถมในช่วงนี้ความรักจะคึกคักเป็นพิเศษ จะมีคนเข้ามาในชีวิตเป็นคนที่อยู่ในวงสังคมเดียวกัน